โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมพลพันทิพย์การาดซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่โชว์รูม Peugeot สุขุมวิทครับได้รับเกียรติจากทาง Peugeot ประเทศไทยนะครับมาทำอะไรก็จะมาทดสอบเจ้าสิงโตน้องเล็กของเขาครับตัวล่าสุดในรหัสสองศูนย์ศูนย์แปด อ้าวคันนี้เลย เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยนะครับในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาและตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น B-SUV เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Peugeot นะครับที่จะให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยสามารถจับจองได้และราคาของเขาเนี่ยน่าสนใจด้วยครับเพราะว่าต่ำกว่าหนึ่งล้านสองคือ Peugeot เอามาแข่งกับพวกรถ B-SUV ที่ประกอบไทยทั้งหลายนั่นแหละครับที่เขาทำราคานี้ได้เพราะว่าคันนี้ ซี เค ดี จากประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านเรานั่นเองครับก็เป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะลองทดสอบขับแบบ one day trip นะครับเดี๋ยวการทดสอบจะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่งานดีไซน์ของเขาก่อนนะครับต้องบอกว่าสองศูนย์ศูนย์แปดเนี่ยสวยงามจนได้รับรางวัล Red Dot Award Design ปี สองพันยี่สิบ เลยครับ ไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยของเขาก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ย ไฟ ดี อาร์ แอล Daytime Running Light เนี่ยครับมันจะเป็นเส้นตั้งตรงลงมาในลักษณะของเขี้ยวสิงโตฮะ ไล่มาทางด้านข้างตัวรถครับชุดล้ออลลอยของเขาจะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนิ้วครับก็เป็นลายแบบปัดเงาแล้วก็ตัดกับสีดำจุดเด่นต่อมาก็คือเรื่องของเส้นด้านข้างครับเนี่ยประตูหน้าและประตูท้ายครับมันจะมีเป็นลักษณะที่เป็นเรียกว่าคล้ายๆ diamond shape บีบเข้ามาอย่างเงี้ยฮะเป็นเส้นปึ๊บ ประตูหลังก็เช่นเดียวกันเนี่ย จะเป็นเส้นตัดเข้ามา ก็จะเพิ่มมิติตัวรถแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ต่อกันที่ด้านท้ายครับด้านท้ายอย่างที่ผมบอกไปนะก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบรมดำก็จะให้ feel แบบสปอร์ตแล้วเส้นตรงเนี้ยครับเขาจะเป็นลักษณะของ Lion Claw ก็คือเป็นเหมือนกรงเล็บสิงโตนั่นเองครับผมและมองลงมาต่ำทางด้านล่างนิดนึงก็จะเห็นว่าท่อไอเสียของเขาเนี่ยครับ ก็จะเป็นท่อออกคู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้ให้อารมณ์การขับขี่แบบสปอร์ตนั่นเอง ในส่วนของการ ปลดล็อกรถนะครับแล้วก็ล็อกรถเนี่ยก็จะต้องให้เวลากับมันนิดนึงคือถ้าเราถือกุญแจแบบ keyless แล้วเนี่ยเราจะต้องแตะไว้ที่ขอบประตูตรงนี้นะครับสักประมาณสองวินาทีรถถึงจะล็อกพร้อมกับกระจกมองข้างเนี่ยครับก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติและเมื่อเราต้องการที่จะปลดล็อกรถนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับ อ่ะแตะ เข้าไปนะครับ ประมาณ สอง วินาที รถก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติ พร้อมกับกางกระจกมองข้างกลับมาในตำแหน่งเดิมครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกสะดวกมากๆเลย เพียงแค่เรามีกุญแจ keyless เนี่ยติดไว้กับตัวครับ แล้วเราเดินห่างออกมาจากรถเองเลยนะครับ รถก็จะล็อกให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยครับผม เช่นเดียวกันกับตอนที่เราเดินกลับไปที่รถครับเนี่ยเราเดินเข้าไปหารถนะครับ อ่ามันปลดล็อกให้เองเลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลากดอะไร อันนี้ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วย เอาละครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงท้ายให้เพื่อนๆได้ รับชมพื้นที่เก็บสัมภาระของเขานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่เปิดไฟฟ้านะครับก็ต้องใช้มือเปิดขึ้นมา ก็จะพบกับพื้นที่ มีความจุอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ลิตรนะครับ แล้วเขาจะมาพร้อมกับตัวนี้เลยฮะถาดที่เอาไว้ลองวางของแบบกระจุกกระจิกได้ สี่ร้อยสามสิบสี่ ลิตรสำหรับผมก็ต้องถือว่า มีพื้นที่วางกระเป๋าเดินทางได้อยู่ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวลองเปิดตรงนี้ดูครับอ๋อก็จะพบกับตัว ล้ออะไหล่นะครับ ก็จะมีล้ออะไหล่มาให้ด้วย แล้วก็มีช่องวางของเล็กๆ ทั้งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับ และแน่นอนด้วยความที่เป็นรถ เอส ยู วี เนาะมันจะสามารถพับเบาะ ลงได้ครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ความจุเก็บสัมภาระ เดี๋ยวผมจะลองพับให้ดู
ราคาตอนนี้เนี่ยต้องปรับที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับในปัจจุบันนะแต่ถ้าเขาจริงๆก็คือเป็นโปรโมชั่นราคาจริงๆของเขาคือหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
นี่ครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะว่าพอ พับลงไปเนี่ยครับ มันจะขยายพื้นที่เก็บของเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ลิตร แล้วก็เนี่ยครับสามารถเอาถาด ที่รองสัมภาระท้ายออกได้ ก็จะสามารถวางของในแนวยาวพวกจักรยานพวกอะไรพวกเนี้ยได้ในตามสไตล์ของรถ เอส ยู วี ทั่วไปเลยครับ ขอพูดเพิ่มนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับประตูบานท้ายของเขาครับมันจะมีช่องเนี่ยครับ ซ้ายกับขวาตรงเนี้ยไว้ให้แบบเพื่อที่จะดึงลงมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วค่อยดันปิดลงไป โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเรียนตรงๆว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เพราะว่ากว่าจะจับตรงนี้ลงมาแล้วจับนี่อีกทีอะสู้ เนี่ยครับปุ๊บแล้ว ปิดทีเดียวเลยจะสะดวกกว่า ถ้าเกิดเขามีการออกแบบแบบมีช่องในลักษณะนี้ครับแล้วดึงลงอ่ะผมว่ามันจะใช้งานได้ง่ายกว่านี้ครับ ในเรื่องของการปิดประตูสัมภาระด้านท้ายครับ เอาละครับ และตอนนี้ผมเข้ามานั่งอยู่ภายในห้องโดยสารของ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด แล้วนะครับ เริ่มกันที่ตำแหน่งของผู้ขับขี่กันก่อนเลยฮะ อันดับแรกครับเรื่องของตัวเบาะเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าคือเขาเป็น B-SUV เนาะก็จะเป็น เอส ยู วี แบบไซส์ compact ค่อนข้างกระทัดรัด ดังนั้นเนี่ยตัวเบาะของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ตอนเนี้ย รุ่น สองศูนย์ศูนย์แปด ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้ครับมีเพียงรุ่นเดียวก็คือชื่อรุ่นว่าอาลัวฮะตรงนี้ มันจะปรับเบาะด้วยมือครับต้องใช้มือดันโยกนะครับไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้า ซึ่งถ้าเทียบกับราคาตรงนี้อาจจะเสียเปรียบรถญี่ปุ่นหน่อยเพราะว่าราคาเนี่ยฮะจะได้พวก B-SUV ฝั่งพวกญี่ปุ่นหรือรถที่ประกอบในบ้านเราอ่ะมันเป็นตัวท็อปแล้ว ซึ่งตัวท็อปของพวกนั้นบางทีมันจะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ และจุดที่ผมสังเกตอ่ะคือ ไอ้ ตำแหน่งมือโยกเอนเบาะตรงนี้ครับมันจะต้องเอื้อมไปทางด้านข้างในตำแหน่งที่เราจะดึงตัว สาย seat belt มานะครับอาจจะต้องเอื้อมมือนิดนึงเพราะตอนแรกผมหาไม่เจอไงแล้วมือโยกดันลงตรงนี้ครับสำหรับตัวผมเองผมติดขับรถพวกซีดานเนาะรู้สึกว่าตำแหน่ง พอกดเบาะให้เตี้ยที่สุดแล้วครับผมยังรู้สึกว่ามันยังถือว่าค่อนข้างสูงอยู่แต่ก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่าเขาเป็นรถ เอส ยู วี แต่ถ้าใครชอบขับแนวรถซีดานรถสปอร์ตอะไรพวกนี้จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ให้เบาะมันสามารถปรับต่ำลงให้ได้มากกว่านี้หน่อยครับ จุดต่อมาก็คือเรื่องของการปรับ ตัว position ในการขับนะครับ คือพวงมาลัยเนี่ยมันปรับได้สี่ทิศทางฮะเป็นแบบมือโยกเช่นเดียวกันครับเนี่ยฮะปุ๊บขึ้นลงแล้วก็ยืดเข้ายืดออก แต่จุดสังเกตนิดนึงของผมก็คือผมรู้สึกว่า พอผมจะปรับให้มันพอดีกับที่สรีระผมขับเองเนี่ยฮะ เข่าของผมครับเวลายกจากคันเร่งมาเบรกอะไรพวกเนี้ยมันดูจะติดช่วงท้ายของพวงมาลัยสักนิดหนึ่งซึ่งวิธีแก้ปัญหามันอาจจะต้องแบบเนี่ยครับดัน ล่นมาด้านหลังเพิ่มหน่อยแล้วก็ อาจจะต้องโยกตัวเอนเบาะหรืออะไรพวกนี้ครับเพิ่มแต่จุดปัญหาต่อมาที่ผมเจออีกคืออะไรรู้ไหมครับ ไอ้มาตรวัดเนี่ยครับที่เป็นจอสี ที เอฟ ที ตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันคมชัดแล้วก็ดูสวยงามเลยนะครับเป็น ทรี ดี สามมิติและรูปแบบเป็น cockpit ปัญหาคือพอผมปรับ position ได้แบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะโอเคแล้วมันกลายเป็นว่าไอ้ก้านพวงมาลัยด้านบนเนี่ยครับมันบังมาตรวัดตัวเลขความเร็วแบบพอดีเป๊ะเลยซึ่งจุดเนี้ยผมก็รู้สึกว่า เออมันยังดูขาดขาดเกินเกินไปสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการปรับตัว driving position ให้เหมาะสำหรับสรีระผมเองนะอันเนี้ยผมต้องย้ำไว้ก่อนคือจริงๆมันมีวิธีการปรับให้มันแบบมองเห็นอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าผมอาจจะไม่ไม่ค่อยชอบแล้วไงคือไม่ค่อยถนัดผมแล้วไงคือผมต้อง โยกให้มันสมมติแบบอ่ะนั่งขึ้นมาสูงๆเลยถูกไหมครับปุ๊บอย่างเงี้ยโอเคถ้าเรานั่งขึ้นมาสูงเนี่ย เราจะเห็นแล้วตัวเลขมาตรวัดอะไรตรงเนี้ยชัดขึ้นแล้วก็ยกพวงมาลัยตรงเนี้ยหลบมันก็จะสามารถทำได้ไม่ติดแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ถนัดกับตำแหน่งท่านั่งแบบนี้เท่านั้นเองครับโอเคแล้วจุดต่อมา เรื่องของงานดีไซน์เนาะต้องบอกว่าคือภายในห้องโดยสารของเขาอ่ะสำหรับผมผมขอชมเลยเขาทำได้สวยงามมากๆ ตามแบบฉบับของรถแดนน้ำหอมครับ ก็คือฝรั่งเศสเนี่ยเรื่องของขึ้นชื่อเรื่องงานดีไซน์อะไรความสวยงามอยู่แล้ว ดูสิครับวัสดุเนี่ย ตรง trim คอนโซลฮะจนถึงแผงประตูเนี่ยก็เป็นลาย Kevlar หมดเลยดูสวยงาม พวงมาลัยอันนี้ชอบมาก ๆ จริง ๆ ครับ คือเป็นพวงมาลัยแบบทรงสองก้าน แล้วก็ไซส์แบบขนาดกระทัดรัดนะครับ ตัดหัวตัดท้ายเลยเป็นทรง compact คือจับแล้วแบบกระชับมากเวลาแบบสาวอะไรพวกเนี้ยเวลาเข้าจอดพวกนี้มันเฮ้ยมันคล่องตัวมากจริงๆ คือผมอะไม่เคยขับรถที่พวงมาลัยเล็กขนาดนี้มาก่อนนะครับ ถ้าไม่นับพวกรถแบบสปอร์ตซูเปอร์คาร์อะไรเงี้ยเพราะทรงเขามาแบบซูเปอร์คาร์เลย แต่ว่าตัว texture ของพวงมาลัยมันจะติดแข็งๆไปนิดนึง แต่ผมรับได้นะ คือผมชอบมากพวงมาลัยเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดเลยในห้องโดยสาร cockpit ตรงนี้ นอกนั้นครับ รายละเอียดอื่นๆอย่างตัวจอ Infotainment ก็บิดองศาเข้ามาหาตำแหน่งของ ผู้ขับ ซึ่งก็จะทำให้เราแบบใช้งานได้สะดวก แต่มันติดอยู่นิดนึงคือผมรู้สึกว่า จอมันอะแค่ เจ็ด นิ้วมันมันเล็กไปหน่อยอะถ้าเทียบกับยุคสมัยนี้คือจอพวก Android อะไรพวกนี้โอ้โห เก้า นิ้ว สิบ นิ้วแล้วครับ ผมรู้สึกว่า เจ็ด นิ้วเนี่ยมันยังเล็กไปสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราสามารถ control เรื่องของระบบแอร์ครับ ได้โดยการใช้ปุ่ม touch screen ตรงนี้นะฮะ เนี่ยทั้งในเรื่องของพัดลมแล้วก็เรื่องของตัวอุณหภูมิได้เลย ก็สะดวกดีเหมือนกัน มองต่ำลงมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ แล้วก็ถัดลงมาอีก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ปุ่ม อนาล็อกครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มไฟ hazard ปุ่มแอร์ ปุ่มปรับพวกไล่ฝ้าอะไรต่างๆ รวมไปถึง ปุ่มที่จะใช้ล็อกประตูรถนะครับ เขาดีไซน์ออกมาในลักษณะที่ชื่อว่า เปียโนครับ ก็คือเป็นเหมือนปุ่มกดเปียโนนี่แหละ ซึ่งผมดูแล้วก็แบบให้อารมณ์แบบสปอร์ตเหมือนพวกรถซูเปอร์คาร์อยู่เหมือนกัน เออ อันนี้ก็ทำได้ดี แล้วถัดลงมาอีกก็จะมีช่อง ยู เอส บี ให้เสียบนะครับสำหรับจ่ายไฟเนี่ยทั้ง ผู้ โดยสารด้านหน้ากับผู้ขับตรงนี้ฮะ ก็โอเค ลงมาตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องวางของเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ช่องจ่ายไฟที่เป็นช่องแบบ เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดกุญแจ keyless ซึ่งจะทำงาน ผ่านเวลาเราสตาร์ทรถครับ ก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ เดี๋ยวมองต่ำลงมาหน่อยครับ อันนี้เป็นคันเกียร์นะฮะ ลักษณะการทำงานของเขาเนี่ย คือจะต้องตบเข้ามาหาตัวเราเองนะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงเห็นไหมฮะ ก็จะเป็น R พอ R เนี่ย กล้องมองภาพด้านหลังครับก็จะติดทำงานขึ้นมาด้วย แต่ผมยังรู้สึกว่ากล้องมองภาพเนี่ยมันไม่ค่อยจะละเอียดมากสักเท่าไหร่นะเห็นไหมดูยังดูแตกๆอยู่แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยคือเพื่อนๆถ้ามองที่ด้านขวาตรงนี้ครับเหมือนเขาทำเอาไว้รองรับพวกกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วเห็นไหมครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยเป็นรุ่นอลัวฮะเป็นรุ่นเดียวที่จำหน่ายในประเทศไทยมันจะมีแค่กล้องมองหลังเท่านั้นดังนั้นมันจะไม่มีกล้องอีกสามตัวที่เหลือมันก็เลยไม่สามารถประมวลผลแบบสามร้อยหกสิบองศาได้อ่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตนะเดี๋ยวกลับมาที่ตำแหน่งคันเกียร์กันต่อครับอ่าเสร็จอ่ะลงมาตรงนี้ก็ N ธรรมดาใช่ไหมฮะ เสร็จ D แล้วพอ D เนี่ยถ้าเราอยากขับแบบ manual mode ฮะเราก็ตบไปทางซ้ายเนี่ยตำแหน่ง manual แล้วก็สามารถ shift เกียร์ได้ครับโดยการบวกก็คือตบลงมาล่างแล้วก็ลบก็ขึ้นไปด้านบนนะครับรถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed ซึ่งสามารถ shift ได้แบบ manual ฮะ โอเคกลับไปที่ P ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มในส่วนของ Drive Mode สามารถปรับได้สามรูปแบบก็คือ อ่านี่นะครับก็จะเป็น Eco กดลงมาหนึ่งทีเป็น Normal กดลงมาอีกทีหนึ่งเป็น Sport นะครับ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวหน้าจอมาตรวัดที่เป็นแบบสี ที เอฟ ที นะครับตรงนี้เนี่ยเขาเป็นจอแบบสามมิติด้วยถ้าเกิดมานั่งในตำแหน่งของผู้ขับเนี่ยการแสดงผล อะไรหลายอย่างเนี่ยครับมันจะแสดงแบบสามมิติและก็จะสามารถกดเลื่อน ตรงปุ่มบนพวงมาลัยฝั่งซ้ายเนี่ยครับก็จะสามารถปรับรูปแบบ interface ได้หลายรูปแบบอยู่เหมือนกันแต่จุดที่ผมสังเกตคือว่าการโหลดของมันนะครับมันจะค่อนข้างโหลดช้ามากพอสมควรนะครับแล้วส่วนใหญ่อะ interface การแสดงผลของมันจะไม่ค่อยแสดงผลในส่วนของตัว มาตรวัดรอบเครื่องยนต์สักเท่าไหร่ครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่ชอบขับแบบ change เกียร์ shift เกียร์เองนะฮะ จะต้องปรับมาที่โหมดนี้ครับเพราะอันเนี้ยอ่าจะมีมาตรวัดรอบครับเนี่ยก็จะ เป็นในลักษณะสเกลด้านข้างตรงนี้ขึ้นไป นี่ครับมันจะโหลด ค่อนข้างช้า หน่อยครับ กว่าจะเปลี่ยนรูปแบบของ interface ตัวจอสี ที เอฟ ที ทีหนึ่งเนี่ยก็กินเข้าไปหลายวินาทีเหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับเวลาที่เรา กด ปุ่มแบบ ดับเครื่องยนต์หรือว่าเวลาเราจะสตาร์ทนะครับต้องกด ค้างเอาไว้ นี่ครับอ่ะแล้วเครื่องยนต์ก็ดับแล้ว แล้วเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะฮะ ต้องเหยียบเบรกก่อนแล้วก็กดค้างไว้ ประมาณสักสามวิอะไรเงี้ยครับ มันก็จะต้องใช้เวลารอสักนิดหนึ่งครับผม ด้านข้างถัดกันมาจะเป็นที่วางแก้วสำหรับวางแก้ว ปกติทั่วไปได้ สองแก้ว แล้วก็ตัวพักแขนตรงนี้ครับ สามารถสไลด์ได้ อ่า นี่เลย คือสไลด์จนขึ้นมาถึงปิดไอตัวปุ่ม drive mode นี่ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ แต่มันเรื่องของ texture เนาะ ทั้งในส่วนของที่เท้าแขนตรงกลางกับที่แผงประตูเนี่ย มันก็ยังแข็งๆนิดนึง อ่า อันนี้ก็เรียนตามตรงเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตำแหน่งผู้ขับ อีกจุดหนึ่งครับที่อันนี้ผมขอชมแล้วกัน และผมชอบด้วยก็คือว่าเขามีที่เก็บแว่นมาให้ครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นรถรุ่นอื่นบางทีจะมีลักษณะของมือจับในแบบด้านหลังเนี่ยฮะ แต่ว่าตำแหน่งผู้ขับเขาให้เป็นที่วางแว่นมาเลย ซึ่งอย่างผมเองเนี่ยผมชอบใส่แว่นกันแดดอยู่แล้วครับทำให้เวลาถ้าเราแบบเอ้ยขับ แล้วพอกลางคืนแล้วเนี่ยเราก็เก็บได้เลย มาต่อกันที่พื้นที่โดยสารทางด้านหลังกันบ้างนะครับ อันนี้ผมมาลองนั่งในเบาะที่อยู่ด้านหลังของคนขับเลยแล้วตรงเนี้ยเบาะด้านหลังคนขับเนี่ยผมปรับใน sizing ที่ผมอ่ะเป็นคนขับเองนะครับ ผมสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรพอมาลองนั่งด้านหลังครับ ในเรื่องของ knee room เนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณเนี้ยครับ พอให้รู้สึกไม่อึดอัดอ่ะเรียกงี้กัน แต่ว่าในส่วนของตัวพื้นที่ที่วางเท้าอะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มติดติดทางด้านใต้แล้วสักนิดหนึ่งนะครับ คือถือว่าไม่ได้อึดอัดจนเกินไปแล้วกันอ่ะเป็นประมาณนี้ เสร็จต่อมาเรื่องของ headroom ก็ต้องถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าอย่างผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้ นี่สี่นิ้วยังเหลือเนี่ยฮะเหลือๆเลยนะ คือผมว่าคนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าๆยังยังนั่งได้อยู่โดยที่ไม่ติดศีรษะ แต่ว่าจุดที่ผมไม่ค่อยชอบนิดนึงคืออะไรรู้ไหมฮะ นี่มันไม่มีไอตัวพักแขนนะครับ ปกติรถสมัยนี้ส่วนใหญ่อะมันควรจะต้องมีที่เท้าแขนลงมาให้แล้ว แต่ตรงเนี้ยกลับไม่มี แล้วก็เอ่อที่หนุนศีรษะทางด้านหลังครับ ก็สามารถปรับลงได้แล้วก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นได้หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็ถือว่านั่งได้กระชับอยู่นะ ไม่อึดอัดแล้วก็ตัวเบาะที่ผมนั่งอยู่นะตอนนี้ครับ ก็รับต้นขาได้อยู่ประมาณหนึ่งแล้วกันครับ ก็โดยรวมเบาะก็ไม่นิ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแข็งนะครับ คือนั่งได้กระชับอยู่แล้วก็ไม่อึดอัดครับ ด้วยความที่เขาเป็น Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด คือเป็น Compact เอส ยู วี ขนาดเล็ก ดังนั้นออปชันตามที่ผมได้บอกไปหลายรอบนะว่าอาจจะสู้กับรถที่ ซี เค ดี ในบ้านเราไม่ได้ คือมันจะไม่มีแอร์ตอนหลังครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใคร นั่งโดยสารตอนหลังแล้วก็อากาศร้อนๆอย่างบ้านเราครับ ก็อาจจะต้องขอให้ผู้ที่นั่งโดยสารตอนหน้าเนี่ยครับเปิดแอร์แรงๆเป่าลมให้มันแรงมาหน่อยนะครับ เพราะอย่างตอนเนี้ยผมจอดในก็ต้องถือว่า ลมแล้วเนาะยังรู้สึกแบบร้อนๆอยู่เลย ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงขุมพลังของตัว สองศูนย์ศูนย์แปด กันนะครับ ก็ฝากระโปรงของเขานะครับค่อนข้างเล็กแล้วก็มีน้ำหนักเบาถ้าเป็นสาวๆเนี่ยก็สามารถเปิดได้อย่างสบายตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ สามสูบเทอร์โบนะเครื่องเล็กครับพิกัด หนึ่งจุดสอง ลิตรมีชื่อว่า PureTech และเขาได้รับรางวัล International Engine of the Year ช่วงปี สองพันสิบห้า ต่อเนื่องถึงปี สองพันสิบแปด เลยครับพละกำลังที่มันเค้นออกมาได้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับออกมาที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแล้วก็แรงบิดเนี่ย สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีก็ต้องถือว่า รอบ torque เนี่ยครับมาค่อนข้างเร็วใช้ได้จึงทำให้รถคันนี้ครับเขาเคลมศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อัตราเร่งนะครับอยู่ที่ เก้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้นโดยส่งกำลังด้วยเกียร์ หก สปีดนะครับลงสู่ล้อคู่หน้านอกจากนั้นในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับแน่นอนว่าเป็นเครื่องบล็อกเล็ก เขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ สำหรับสเปคของ สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับเรื่องของน้ำมันเนี่ย เขาแนะนำให้ใช้ที่เป็น อี สิบ ขึ้นไปนะครับคือไม่ควรเติม อี ยี่สิบ แล้วก็ตัวเลขออกเทนเนี่ยก็ให้ใช้เป็นขั้นต่ำเนี่ย เก้าสิบห้า เลย หลังจากที่ผมได้ลองขับตัว สองศูนย์ศูนย์แปด แล้วนะฮะเดี๋ยวจะพูดถึงประเด็นแรกก็คือเรื่องของขุมพลังของเขาก่อนครับที่เป็นเครื่องบล็อกเล็กแต่ก็พ่วงมาด้วยระบบเทอร์โบอัดอากาศนะครับตรงนี้ทำให้มันสามารถรีดกำลังได้ในระดับรถยนต์พิกัดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ต้องบอกว่าถ้าเกิดขับในโหมด normal หรือ eco ตรงเนี้ยผมยังรู้สึกว่าคันเร่งของเขาไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าที่ควรครับคือผมเรียนตรงๆว่าผมเองเนี่ยเป็นคนเท้าค่อนข้างหนักนะก็เลยจะเซตไว้ที่โหมดสปอร์ตเป็นหลักเลยครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย การตอบสนองเวลาอยู่ที่โหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะ response ได้ไวขึ้นคือถ้าเราขับแบบทั่วไปอ่ะผมว่า normal eco ก็ต้องถือว่าเหลือเฟือแล้วแหละเพราะว่า torque เขาอ่ะสองร้อยสามสิบนิวตันเมตรมาที่รอบต่ำครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ผมแค่รู้สึกจังหวะแบบถ้าเราคานรถติดๆในเมืองพวกนี้ฮะแล้วเราต้องการแบบความกระฉับกระเฉงในจังหวะออกตัวหรือเร่งแซงเพราะแบบไม่อยากติดไฟแดงอะไรพวกนี้เรากดไปทันทีมันเหมือนมันมีจังหวะ lag หน่วงอยู่พอสมควรผมเลยใช้แบบโหมดสปอร์ตเป็นหลักเลยอ่ะอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าใช้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดขับอย่างอื่นแล้วก็ดูตามสเปคโบชัวที่เขาเคลมอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเก้าจุดเก้า วิก็ไม่ได้ขี้เหร่กว่ารถคันอื่นๆในคลาสที่เป็นแบบพวกไฮบริดนะครับคือพวกที่เป็นไฮบริดเนี่ยผมยอมรับว่า พวกนั้นจะได้เปรียบคันนี้มากกว่าในช่วงออกตัว เพราะแบบบางทีมันได้ในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย มันไม่ต้องรอรอบครับ แต่คันนี้มันไม่มีตรงนั้นไงสำหรับเท่านี้สำหรับตัวผมเองถือว่า โอเคแล้ว แล้วก็เรื่องต่อมาที่ผมชอบก็คือเขาเป็นเกียร์แบบ หก speed อัตโนมัติ ซึ่งรถส่วนใหญ่หลายคันอ่ะให้เป็นแบบ ซี วี ที โดยส่วนตัวผมผมเป็นคนไม่ชอบระบบเกียร์ ซี วี ที ครับ พอเป็นเกียร์แบบ หก speed เนี่ยเราสามารถขับแบบ manual mode ได้แบบ shift เกียร์เองได้จริงๆ เหมือนเวลาเราอยากขับแบบ feeling sport อะไรพวกนี้ครับ แค่ ผลักหัวเกียร์นะครับไปทางด้านซ้ายแล้วก็ ตบลงมาบวก แล้วก็ดันขึ้นลบตรงเนี้ยก็คือสามารถขับได้แบบ manual แบบจริงๆ จังๆ เลย ซึ่งจุดนี้เป็นอีกจุดที่ ผมชอบมากและใครที่ชอบ feeling การขับแบบสปอร์ตตรงเนี้ยก็คือจะให้ความรู้สึกที่ดีเยี่ยมเลย ยิ่งถ้าเกิดมี paddle shift ให้นะโอ้โหต้องบอกว่าน่าจะสนุกมากๆเลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยฮะทรงเขาเป็นแบบหัวตัดแล้วก็ท้ายตัดแล้วก็เป็นลักษณะ compact ให้ความกระฉับกระเฉงได้ดีมากๆ แล้วก็ตอบสนองได้ดีครับ คือ feeling อ่ะเรารู้สึกจับแล้วแบบโหเหมือนเรานั่งขับรถสปอร์ตหรือรถซูเปอร์คาร์ประมาณนั้นเลยฮะ อันนี้ก็คือ เป็นจุดที่ดีงามต่อมานะครับ ที่ผมจะพูดต่อในเรื่องของตัว handling ของเขา ซึ่ง handling เนี่ยถ้าเกิดเราขับแบบสาวเวลาถอยจอดออกตัว หรือว่าถ้าคุณจะต้องแบบจอดรถในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับรถติดๆอ่ะผมว่าน้ำหนักอ่ะมันดีเลยคือสาวมือเดียวได้สบายๆแบบจับแค่สองนิ้วอะไรเงี้ย หมุนพวงมาลัยได้แล้ว และอย่างที่บอกว่าวงมันค่อนข้างเล็กทำให้เราสาวได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น อันนี้ผมชื่นชมครับ จนผมมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไม รถ หลายรุ่นนะครับ ตั้งนานหลายปีมาแล้วเขาไม่ออกแบบพวงมาลัยให้ compact เหมือนอย่าง Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้กันนะ เพราะมันให้ความกระฉับกระเฉงที่ดีมากๆ ในขณะที่เราขับด้วยความเร็วสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่ามันมีความหนืดที่ตึงมือสู้มือได้ดียิ่งขึ้นเวลาเราเข้าโค้งอะไรพวกนี้ผมรู้สึกถึงน้ำหนักที่แบบเฮ้ยเข้าแล้วมันให้ความคมอยู่ คือขับได้สนุกอะครับ คือไม่ได้รู้สึกแบบเบาโหวงที่ความเร็วสูงๆ หรือเวลา turning เข้าโค้งด้วยความเร็วแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเอาไม่อยู่ คือพวงมาลัยเนี่ยถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับ และประเด็นต่อมาเรื่องของระบบกันสะเทือนของเขาครับ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่ดีงามเพราะให้ feeling แบบระบบช่วงล่างของรถยุโรปเลย หมายความว่าไง หมายความว่าผมรู้สึกว่าผมขับ สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้แล้ว มันให้อาการแบบช่วงล่างแบบหนักๆ แน่นๆอ่าถ้าเกิดแบบขับพวกรถญี่ปุ่นหรือรถแบรนด์อื่นๆ หลายคันนะครับอ่ะเรียนตรงๆนะผมจะรู้สึกว่าช่วงล่างมันดูแบบโหวงๆไปนิดนึง คืออาจจะนั่งได้นิ่ม ได้สบายๆครับ แต่มันอาจจะรู้สึกถึงความย้วยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ค่อยมั่นคง แต่ เวลาขับ สองศูนย์ศูนย์แปด ผ่านพวกรอยต่อถนนหรือแบบเวลาผมขับบนทางด่วนช่วงที่มันมีรอยต่อเรื่อยๆเนี่ยครับมันจะแบบตึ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 บแบบแน่นมากรู้สึกแบบโอ้โห กระชับดีมากๆไม่รู้สึกแบบคลอนตัวเลยเอาง่ายๆนะถ้าจะให้พูดตามตรงอย่าหาว่าอวยหรืออะไรนะ ตัว บี เอ็ม เอฟ สามสิบ ของผมอะครับ สามสองศูนย์ ดี เนี่ยคือยังรู้สึกว่าท้ายมันอะ โยนตัวยิ่งกว่าตัว สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้อีกนะครับ Feeling ช่วงล่างของ สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยสำหรับผมถือว่าเบอร์ต้นๆของการที่เขาเป็น B-SUV ในระดับประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือระบบเบรกของเขาเป็นดิสเบรกแบบสี่ล้อแล้วก็การ ตอบสนองของแป้นเบรกครับทำได้ดีนะคือรถหลายคันเนี่ยด้วยความที่เป็นรถแบบ เอส ยู วี มันก็จะออกไปทางแบบอเนกประสงค์ครอบครัวหน่อย คุณอาจจะต้องแบบว่าแตะเบรกลงน้ำหนักมากสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่า สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยผมรู้สึกว่า ช่วงแรกเนี่ยคือแตะปุ๊บเฮ้ย น้ำหนักมันมาเลยมันชะลอความเร็วได้ ลงมากพอสมควรทีเดียวเลยครับจุดนี้เอาเป็นว่าขับแบบใช้งานทั่วๆไปอะสำหรับผมผมถือว่าการเซ็ตแป้นมา ตื้นใช้ได้ผมชอบแบบนี้แต่ถ้าเกิดบางคนที่ขับแบบสบายๆอยากจะนิ่มนวลสักหน่อยครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันลึกอีกสักนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันหัวทิ่มหัวตำไปหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมเองผมชอบ feeling sport เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันลงตัวแล้วทั้งในเรื่องของตัว พวงมาลัยระบบการสะเทือนเบรกอันเนี้ยถือว่าใช้ได้เลยครับก็เรื่องของ เครื่องยนต์เนาะพละกำลังเนี่ยก็ตามเรื่องของพิกัด ซี ซี เขาแต่ถ้าเซตเป็นสปอร์ตก็ถือว่าขับสนุกกระฉับกระเฉงใช้ได้แล้วครับ แล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ สองศูนย์ศูนย์แปด อันนี้ผมต้องเรียนตรงๆว่าเขาอ่ะมีให้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับก็จะมี ระบบเตือนการชนทางด้านหน้านะครับตรงนี้ฮะถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยแล้วก็จะมีเสียงเตือนให้ด้วยแบบมันจะคอยเตือนตรงหน้าจอสี ที เอฟ ที ตรงเนี้ยตลอดครับถ้าเกิดเราไม่เว้นระยะจากคันหน้าคือระยะอันตรายแล้วเนี่ยมันก็จะเตือนบอกเรารวมไปถึงตัวระบบ Lane Keep Assist ครับตรงนี้ซึ่งสามารถปิดได้ถ้าใครไม่เปิดไฟเลี้ยวเวลาเปลี่ยนเลนเลยพวกเนี้ยพวงมาลัยนะครับมันจะช่วยดึงกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนเองอ่ะ นอกจากนั้นก็จะมีพวก เอ บี เอส อี เอส พี พวกนี้เป็นมาตรฐานครับรวมไปถึง Blind Spot ที่กระจกมองข้าง สรุปแล้วนะครับ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด เจ้าสิงโตสองขาคันนี้ถือเป็นรถ B-SUV ที่น่าจับต้องครับคือต้องบอกว่าราคาค่าตัวเขาเนี่ยมาสู้กับพวกรถ ซี เค ดี ประกอบในประเทศไทยนะแต่ว่าเรื่องของ handling อันนี้ดีงามเลยครับจากพวงมาลัยที่เป็นหัวตัดท้ายตัดแบบสองก้านนะครับคือให้ความกระฉับกระเฉงดีมากช่วงล่างก็ feeling แบบรถยุโรปขนาดแท้เลยคือต้องบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยครับ ไม่ติดแบรนด์อะไรเงี้ย ผมว่า Peugeot เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตรงตามคอนเซปต์ Be your first European car เลยครับ แล้วค่าตัวของเขานะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คืออาจจะแพงเท่ากับตัวท็อปรถ B-SUV ซี เค ดี แต่ออปชันเนี่ยก็เรียนตามตรงว่าสู้ไม่ได้เนาะ แต่ได้ในเรื่องของนี่ครับดีไซน์ที่เป็นแดนน้ำหอมฝรั่งเศส การันตีด้วย Red Dot Award ปี สองพันยี่สิบ ถ้าใครนะครับ ชอบความเป็น unique ความเป็นเอกลักษณ์ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับ สองศูนย์ศูนย์แปด จะมีสีให้เลือกด้วยกันนะครับ ทั้งหมด สี่ สีเลยก็คือคันนี้ที่เป็นสีส้ม มีสีดำ มีสีเทา แล้วก็สีขาว ไม่เพียงเท่านั้นครับ ที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจคือราคาไม่ถึงล้านสอง เขาจะมาพร้อมกับตัว Value Care Package ครับ ก็คือสามารถเข้าไปเช็คระยะอะไรพวกนี้ได้ฟรีในลักษณะแบบเดียวกับ บี เอส ไอ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลเมตร เงื่อนไขระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อน และสำหรับในคลิปต่อไปครับ ผมจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนติดตามไว้ด้วยครับ ที่ Channel Pon TripleP นี้กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ผมพลพันทิพย์การาต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ